สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด คอการเมืองร้องซีด หมอชลน่าน เย้ยประยุทธ์ ผลักนิดเดียวรัฐบาลก็ล้ม ปมไล่ธรรมนัส หมอชลน่าน เย้ยเบาใจพลังประชารัฐ ไล่ธรรมนัสพ้นพรรค เพราะผลักนิดเดียวก็ล้ม ชี้ส่งผลบวกการทำงานของฝ่ายค้านในสภา เชื่อหากสองฝ่ายแข็งใส่กัน ส่งผลให้รัฐบาลยุบสภาเร็วขึ้น ทีมกุนซือบิ๊กตู่ เตรียมแผนหนึ่งแผนสอง รับมือธรรมนัส ย้ำไม่มีวันทำตามแน่นอนนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย และผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร กล่าวถึงมติพรรคพลังประชารัฐ ให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า และ ยี่สิบ สส พ้นจากการเป็นสมาชิกของพรรคว่า จะส่งผลบวกต่อการทำงานของฝ่ายค้านในสภา เนื่องจากทำให้เกิดอำนาจการต่อรองในพรรคร่วมรัฐบาลสูงขึ้น ที่มีสัดส่วนใกล้เคียงกัน โดยจะทำให้การทำงานเป็นกลุ่มก้อนในสภาวะเสียงปริ่มน้ำส่งผลให้รัฐบาลจะต้องใช้ต้นทุนสูงในการรวบรวมเสียงบริหารจัดการ ซึ่งฝ่ายค้านค่อนข้างเบาใจ เพราะผลักนิดเดียวก็ล้ม ขณะเดียวกันการมีโครงสร้างที่แบ่งพวกไป อาจเป็นโครงสร้างที่แข็งแรง หมายถึงการบริหารเฉพาะกลุ่ม เป็นการจัดการเฉพาะและสามารถควบคุมได้ดีขึ้น หากผู้ประสานคนกลางจัดการได้ดี ก็จะทำให้เกิดความเหนียวแน่นนายแพทย์ชลน่านกล่าวต่อว่าฝ่ายค้านอาจลำบากในแง่ที่หากเกิดเอกภาพในการทำงานเพิ่มมากขึ้นก็จะส่งผลต่อการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านกรณีที่ฝ่ายค้านจะใช้เงื่อนไขสะท้อนความไม่พร้อมของฝ่ายรัฐบาลในการทำงานในสภามองว่าการเจรจาผลประโยชน์ของพรรคร่วมรัฐบาลอาจจะไม่ง่ายยิ่งหากสองฝ่ายต่างแข็งใส่กันยอมหักไม่ยอมงอก็จะเข้าทางฝ่ายค้านที่พยายามเรียกร้องให้รัฐบาลคืนอำนาจให้ประชาชนอาจทำให้เกิดภาพที่ฝ่ายค้านต้องการเร็วขึ้นคือการยุบสภาแต่หากทั้งสองฝ่ายอ่อนหากันก็สามารถรักษาเสถียรภาพของรัฐบาลให้อยู่ยาวต่อไปได้นายแพทย์ชลน่านกล่าว ผู้สื่อข่าวรายงานความเคลื่อนไหวจากฝ่ายพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีภายหลังเกิดเหตุการณ์พรรคพลังประชารัฐมีมติขับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าพร้อมพวกรวม ยี่สิบเอ็ด คนออกจากพรรคล่าสุดมีรายงานว่าฝ่ายนายกไม่ได้กังวลอะไรและมั่นใจว่าจะไปต่อได้เพราะมีแผนหนึ่งแผนสองเตรียมไว้แล้วโดยเฉพาะมีทีมกุนซือในการประสานสสเข้ามาแทนที่ซึ่งอาจไม่จำเป็นต้องเท่าจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนที่ออกไปเพราะตอนนี้เสียงยังเกินอยู่แม้ไม่มากแต่มั่นใจว่าจะบริหารจัดการได้นอกจากนี้ในส่วนของสสที่ไปกับร้อยเอกธรรมนัสมีหลายคนแปลกใจเพราะมีชื่ออยู่ในกลุ่มนั้นด้วยความไม่สมัครใจอย่างไรก็ตามนายกไม่มีวันทำตามข้อต่อรองของร้อยเอกธรรมนัสแน่นอนขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ